คุณผู้ชมครับยังคงอยู่ที่ความช่วยเหลือครับแต่คราวนี้ข้ามมาที่ช่องวันสามสิบเอ็ดของเราช่องวันสามสิบเอ็ดของเราครับไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรนะฮะเราพร้อมที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับประชาชนทุกท่านอยู่แล้วครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะอีกหนึ่งโครงการที่เดียเองเนี่ยก็ไปร่วมด้วย
ค่ะ
นะครับก็คือช่องวันช่วยแม่ค้า
ใช
นะฮะมี่ทุกวันเลยครับจันทร์ถึงศุกร์นะฮะมีเหล่าศิลปินดาราในสังกัดเนี่ยนะครับมาช่วยรีวิวขายของนะครับให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังเดือดร้อนอยู่ในตอนเย็นด้วย
ถูกต้องนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะมีเรื่องราวสุดประทับใจนะคะ เพราะว่าพระเอกหนุ่มสุดหล่อของช่องวัน สามสิบเอ็ด อย่างน้องเจษ เจษฎ์พิพัฒน์นี่แหละค่ะอืมหล่อทั้งกายและใจ
ครับ
ยื่นมือเข้าช่วยเหลือแม่ค้ารายหนึ่งนะคะ ที่ต้องเลี้ยงดูลูกสาวสองคน แล้วก็หนึ่งในนั้นของลูกสาวนี่คือพิการด้วยค่ะคุณ
ครับผมนะฮะก็เป็นเรื่องราวความเดือดร้อนครับของแม่ค้าท่านนี้ครับชื่อว่าคุณส้มนะฮะส่งเรื่องมาครับบอกว่าเธอเนี่ยนะฮะขายขนมถุงครับเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวนะฮะก่อนหน้าที่จะมีโควิดเนี่ยคุณพ่อนะครับของเธอเนี่ยก็ทำอาชีพคือขับรถแท็กซี่รับจ้าง
ค่ะ
นะครับพอเจอโควิดปุ๊บก็ไม่มีลูกค้าเลยแหละครับทำให้เอารถเนี่ยนะฮะไปคืนไว้ที่อู่แม่ก็ต้องจ่ายค่าเช่าตลอดนะส่วนเธอเนี่ยตกงานครับก็เลยต้องหันมาขายขนมถุงครับสามแพ็คร้อยเพื่อเลี้ยงดูห้าชีวิตในครอบครัวหนึ่งในนั้นก็คือน้องบุญรักษาครับ
ค่ะ
นะเป็นเด็กหญิงวัยสามขวบครับที่เกิดมาพิการหัวบาดนะครับหัวโตผิดปกติแขนขาลีบนะครับตาบอดหูหนวกแล้วน้องเนี่ยทานได้เฉพาะของเหลวเท่านั้นครับเช่นนมน้ำเปล่าแบบนี้แหละครับ
นี่แหละคุณผู้ชมแต่ว่าคนเป็นแม่ก็ไม่ยอมแพ้นะ ก็เลยติดต่อมาสำหรับกิจกรรมช่องวันช่วยแม่ค้าค่ะว่าให้ช่วยโปรโมทให้หน่อยสำหรับ Facebook บุญรักษาที่เป็นช่องทางขายของนี่แหละค่ะ เพื่อที่จะหวังหารายได้เนี่ยไปจุนเจือครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้นะ นี่ Facebook ของเขาต้นน้ำบุญรักษาแบบนี้นะคะ ช่วยอุดหนุนเธอกัน แต่ทีนี้พอทีมงานเนี่ยทราบเรื่องก็ประจวบกับจังหวะที่พี่เจษ เจษฎ์พิพัฒน์เนี่ยติดต่อมาที่ทีมวันบันเทิงพอดี อยากจะขอสนับสนุนกิจกรรมช่องวันช่วยแม่ค้า
ครับ
พอทีนี้เจษได้รู้เรื่องราวของคุณส้ม เจ้าตัวเขาก็เลยบอกเลยว่าพี่ผมช่วยสนับสนุนนะ สองหมื่น บาทเนี่ยช่วยเหลือครอบครัวคุณส้มค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าคุณผู้ชมที่หนุ่มเจษมีโอกาสได้วิดีโอคอลคุยกับคุณส้มค่ะ
มีอะไรที่ผมพอช่วยได้บ้างไหมครับ
หนูก็อยากส่งขนมให้พี่เจษได้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ยินว่าคุณส้มไม่อยากแบบว่ารับบริจาคเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราคิดว่าเราไม่อยากเอาเปรียบใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แบบว่าเพราะเดี๋ยวบางคนเขาจะคิดว่าเราเอาลูกพิการมาหากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คุณส้มอยากทำบุญไหมเอ่ยผมซื้อขนมคุณส้มดีกว่าเดี๋ยวคุณส้มก็เอาขนมนั้นนะไปจะไปทำบุญอะไรก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เลยครับ
ได้ค่ะพอดีบ้านอยู่ใกล้ๆวัดหนูไปถวายเพลก็ได้จ้ะเท่าไหร่นะคะ
ใช่ หกร้อยหกร้อย
หกร้อยถุง
หกร้อยถุงใช่ไหมสองหมื่น
ขอบคุณมากค่ะ
ผมไม่ ก็อยากให้สู้ๆนะครับทุกคนก็รอวันที่มันจะดีขึ้นนะครับแล้วผมเชื่อว่ามันจะไม่อยู่ตลอดไปนะว่าที่สำคัญคืออยากให้แบบใจเราสู้ไม่ต้องท้อครับ
โอ้โห
ครับ
ขอบคุณพี่เจษมากๆจริงๆเนาะฟังแบบนี้ก็คือซึ้งใจแทนคุณส้มด้วยแล้วคุณส้มเองก็น่ารักมากนะคุณผู้ชมคือพี่เจษเนี่ยจริงๆยังไงเขาอยากช่วยอยู่แล้วแต่คุณส้มบอกเลยว่าไม่ขอรับเป็นเงินยังไงก็คือการขายของนั่นแหละช่วยเอาขนมไปพี่เจษก็เลยบอกงั้นฝากเอาขนมเนี่ยไปทำบุญละกัน
ครับ ใช่ ครับ อืม ใช่ นะ ก็มีความน่ารักครับ ทั้งคนขายนะครับ คุณส้มเองที่กำลังได้รับความเดือดร้อนก็ยังไม่อยากจะเปิดรับบริจาค
ใช
เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยก็มีกรณีแบบนี้ดราม่าเกิดขึ้นเยอะนะในขณะเดียวกันเจษก็พร้อมที่จะช่วยเหลือนะครับ
่ ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าซื้อขนมแต่ก็ไม่เอาขนม ให้คุณส้มเนี่ยเอาไปบริจาค
ค่ะ
โอ้โห น่ารักจริงๆฮะ ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆ ของทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ ที่เราได้เห็นถึงความรักระหว่างศิลปินกับแฟนๆเนาะ
ใช่แล้วก็รวมไปถึงเราได้เห็นตัวอย่างเพียงแค่หนึ่งครอบครัวเท่านั้นนะคุณผู้ชมแต่ต้องบอกเลยนะคะว่ายังมีอีกหลายร้านค้าอีกหลายครอบครัวนะคะที่เดือดร้อนแต่เขาเนี่ยก็เป็นการทำมาหากินโดยการทำของกินขายเนี่ยแหละเป็นร้านอาหารต่างๆนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูร้านที่กระทบที่เดือดร้อนแบบนี้ได้ทางเพจนะคะ
เออ ครับ ฮะ
Facebook ของวันบันเทิงหรือว่าเพจช่องวันสามสิบเอ็ดโดยเฉพาะผ่านกิจกรรมแบบนี้นะคะช่องวันช่วยแม่ค้าเราจะมาช่วยไลฟ์ช่วยรีวิวแบบนี้ค่ะในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงเวลา สี่โมงเย็นนะคุณผู้ชมจะมีศิลปินดาราสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาช่วยที่ผ่านมาก็มีมาหลายคนเลยเปลี่ยนทุกวันเลยค่ะคุณต้องบอกว่าน้องๆเองก็น่ารักมากหรือว่าร้านค้าร้านไหนนะคะที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้แล้วคุณเดือดร้อนอยากจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ให้เราเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์ติดต่อมาได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะ
ครับ ใช่
ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด สาม เก้า หก เจ็ด เจ็ด อันนี้ขอย้ำว่าเป็นเบอร์ให้พ่อค้าแม่ค้าที่เดือดร้อนติดต่อเข้ามาอันนี้ไม่ใช่เบอร์สั่งอาหารนะคะคุณแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูเมนูที่ผ่านมานะคะสำหรับร้านค้าที่เดือดร้อนเข้าไปดูได้ที่เพจวันบันเทิงหรือว่าเพจของช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
ครับ ใช่ครับ ตอนนี้เรามี ไลน์ แอดแล้วนะฮะ วันบันเทิงนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เนอะ ถ้าเกิดใครอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ครับ
ค่ะ
ช่องวันช่วยแม่ค้า แล้วฝากไว้ด้วยแล้วกัน อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนนะฮะ คุณส้มด้วยที่ Facebook นะครับ ก็คือบุญรักษานั่นเองนะฮะ
ค่ะ
เราช่วยกันได้คนละไม้คนละมือฮะ คุณผู้ชมครับ